เนี่ยเห็นไหมผมแค่ละมือนิดเดียวนะ ไม่ได้กุมนะ เขาขึ้นมาเลยว่า keep your hand on steering wheel ทุกครั้งที่ตกไฟเลี้ยวนะ กล้องมานะจังหวะเร่งป๊าบ แปดสิบ ขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยขึ้นมาเนี่ยชอบเลย อันนี้ดีดีจริง อ่ะเนี่ย อันนี้คือตัวเตือนนะ สมมติเราตกไฟเลี้ยวแล้วมีรถอยู่ในมุมอับสายตา เขาจะดึงพวงมาลัยช่วยเราเลยนะ หนึ่งกิโลวัตต์อาวเนี่ยวิ่งได้ประมาณ หก กิโลเมตร ทางโค้งแบบไม่มีเส้น ไม่มีเส้น สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ผมตอบรับคำเชิญของทาง Hyundai Mobility Thailand ครับ มาร่วมทดสอบเจ้า Ioniq ไฟว์ และที่คุณเห็นอยู่ทั้งหมดนี่ มีรถมากกว่า สามสิบ คันนะครับ รุ่นเดียวกันทั้งหมดนะ นี่คือ Hyundai Ioniq ไฟว์ และนี่คือการ test รถที่มีจำนวนรถรุ่นเดียวกันเยอะที่สุดเท่าที่ผมเคยมา test เลย เอ๊ะ แล้วอยู่ดีๆเขาทำไมได้รถเยอะมาขนาดนี้ง่ายๆครับ รถทั้งหมดนี้เป็นรถของ อี วี มี ที่ซื้อจาก Hyundai Mobility นะครับ ทุกคนน่าจะรู้จักแล้ว อี วี มี คือแพลตฟอร์มการเช่ารถนั่นเองนะครับ ก็ง่ายๆว่าหลังจากที่ Hyundai ขายเจ้าตัว Ioniq ไฟว์ ให้กับทาง อี วี มี ไปทั้งหมด เขาก็ซื้อแล้วก็มาให้พวกเราได้ทดลองขับกันนะครับ ซื้อแล้วเช่ากลับมาให้พวกเราได้ทดลองขับกันนะครับ แล้วเดี๋ยวรายละเอียดของตัวรุ่นรถต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่เบื้องต้นไว้เลยทุกคันนั้นเป็นรุ่น First Edition ซึ่งถือว่าเป็นตัวท็อปนะครับ ราคา สองล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับพวกคุณที่ดูบอกเลยยังสามารถซื้อได้นะสำหรับตัวนี้ แต่ถ้าไม่อยากซื้อให้มาเช่ากับทาง อี วี มี ได้นะครับ ค่าเช่าผมเช็คมาให้แล้ว บอกตั้งแต่ต้นตรงนี้เลยครับ ก็เดือนละประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับ ต่อเดือนนะ รวมทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ไม่ต้องกลัวว่าชนแล้วประกันนู่นนี่นั่นอะไรไม่ต้องกลัวเลย จ่ายครั้งเดียวจบนะครับสำหรับค่าเช่านะ ก็มาลองดูกันได้นะครับ อ่ะไป โห เยอะมากจริงๆ มาดูรายละเอียดของตัวรถกันครับ บอกเลยว่าจุดเด่นที่สุดคือระยะฐานล้อของเจ้า Ioniq ไฟว์ นะครับ สามพัน มิลลิเมตรนะครับ คือ สาม เมตรเลย คือถ้าเทียบเท่ากันจริงๆเนี่ย ถ้ามองเฉพาะตัวฐานล้อก็คือเทียบเท่ารถพวก D segment เลยนะ ดีไม่ดีใหญ่กว่าด้วยนะครับคือฐานล้อเนี่ยใหญ่ แต่ว่าพอเขาเป็นรถแบบแฮชแบ็กนี่ฮะ ท้ายมันก็จะสั้นนะครับ เดี๋ยวไปดูในแง่ของดีไซน์ การดีไซน์ภายนอกเนี่ยบอกเลยว่าเขาเนี่ยอ้างอิงจากตัว เอ็น เจ็ดสิบ นะ ก็คือเป็นรถในตำนานของทางฮุนไดเองนะครับ เป็นรถในสไตล์ย้อนยุคครับ แต่ถามว่าดีไซน์เป็นยังไงก็จะออกเหลี่ยมๆนิดนึง ไฟหน้าก็นี่ฮะ สวยงามดี แต่มันมาทรงเหลี่ยมอะแล้วแต่คนชอบนะสำหรับผมบอกเลยว่ามันเหลี่ยมเยอะไปนิดนึง ดีไซน์จะแปลกๆตาอะไรที่เป็นเด่นอีกอย่างหนึ่งนี่ ดูนี่เลยได้ Michelin Pilot Sport ev นะ โดยชุดนี้เป็นยางขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับ ถ้าคุณซื้อตัวธรรมดา ตัวอื่นจะได้ขอบ สิบเก้า นะครับ ตัวนี้เป็น First Edition ของ ev มี ก็ได้ยางขอบ ยี่สิบ นิ้ว แน่นอนว่ามันจะดูสวยดูใหญ่ขึ้น แต่ก็ต้องสูญเสียในเรื่องของความนุ่มนวลไปบ้างบางส่วนนะครับ ไม่ได้ไม่ได้หายไปทั้งหมด ไฟท้ายอันนี้ดีผมชอบ ดีไซน์นี้นี่ผมชอบเลยอ่ะ เป็นเหลี่ยมจริงแต่มันดูดูแปลกตาแล้วก็ดูมีลูกเล่นนะครับ ส่วนภาพรวมของการดีไซน์ต่างๆ นี่ถือว่าออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ครับ นี่ตรงนี้เป็นสปอยเลอร์นะ และนี่เป็นไฟเบรกหลังนะ มาดี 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 มาดีครับ นี่มีกล้อง มองรอบคันประตูฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับ พื้นที่เก็บของก็ไม่น้อยนะ เยอะอยู่เหมือนกัน นั่งได้แบบสบายๆ นี่ถ้าพับเบาะไปนะ เดี๋ยวผมพับให้ดูก็ได้ นี่เห็นไหม อยากให้เห็นจริงๆเลย น่าจะเห็นกันเนาะ นี่นะ ว้า สวยงามนะครับ นี่ เหลือ เหลือเฟือเลย สบายๆเลย นี่นะ พับเบาะไปปุ๊บเนี่ย มันเป็นเราสามารถนอนราบได้เลย นอนค้างคืนก็ได้นะครับ ถือว่าดีงามนะ โอ้โห กุญแจมาในสไตล์ยุโรป แล้วก็บอกไว้เลยว่าตัวช่วงล่างเองเขาก็เซตไว้แบบยุโรปเหมือนกันนะครับ ฝาท้ายปิดไฟฟ้า ปิดสิจ้าพี่น้องจ๋า พูดเรื่องช่วงล่าง ด้านหน้าเป็นอิสระ MacPherson Strut นะครับ ด้านหลังเป็น multi-link นะครับ เขาเซตในสไตล์ยุโรป เพราะฮุนไดเนี่ยจะค่อนข้างขึ้นชื่อในการทำตลาดที่ประเทศในแถบยุโรปทั้งหมดนะครับ ตัวมือเปิดต้องใช้วิธีนี้ครับ กดอย่างนี้แล้วเปิดออกมานะครับ อ่ะ นี่ ส่วนอ้อพละกำลัง เล่าอย่างนี้แล้วกัน พละกำลังเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน สาม ตัว สาม รุ่นหลักๆนะครับ ตัวนี้คือ สองร้อยสิบเจ็ด แรงม้าเป็นตัวท็อปสุดนะครับ ชื่อว่า First Edition แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ ส่วนอีกหนึ่งรุ่นคือรุ่น Exclusive นะครับ สองร้อยสิบเจ็ด แรงม้าเท่ากัน แรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเท่ากัน แต่จะต่างกันตรงที่ระยะทางวิ่งครับ โดยแบตเตอรี่ของรุ่นนี้ฮะ เจ็ดสิบสองจุดหก กิโลวัตต์อาวตัว First Edition ที่ผมอยู่ตรงนี้นะ ที่ผมมาขับเนี่ยนะ ระยะทางวิ่งสูงสุดเคลมไว้ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ ส่วนในรุ่น Exclusive สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ ต่างกันตรงไหนก็ต่างกันตรงที่ล้อและยางที่ผมบอกครับ ถ้าคุณซื้อรุ่น Exclusive เนี่ย คุณจะได้ล้อและยางขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ ส่วนตัว First Edition ได้ ยี่สิบ นิ้ว เพราะฉะนั้นยางที่ใหญ่ขึ้นทำให้อัตราการกินไฟมากขึ้นนะครับ อีกหนึ่งรุ่นคือรุ่นเริ่มต้นตัวพรีเมียมครับ พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยแปดสิบสี่ นิวตันเมตรนะครับ แบตเล็กกว่า แบตอยู่ที่ ห้าสิบแปด กิโลวัตต์อาววิ่งได้ระยะทางไกลสุด สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตรนะครับ ในแง่ของสมรรถนะครับ ตัวที่ผมขับอยู่นี่ก็อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาเพียงแค่ เจ็ดจุดสี่ วินาทีนะครับ เท่ากันกับตัว Exclusive ส่วนความเร็วสูงสุดเท่ากันทั้งหมดเลยคือ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ภายในห้องโดยสารอย่างที่คุณเห็นนี่ครับ พวงมาลัยเนี่ยดีไซน์มาดีไซน์ใหม่ไม่มีโลโก้ตัว H มีแต่จุดสี่จุดตรงนี้นี่คือสัญลักษณ์ของความเป็นตัว H ของฮุนไดนะครับดีไซน์ดีคุณภาพดีนะครับเนี่ยตอนแรกที่เราทดลองใช้งานอ่ะเหมือนจะใช้งานยากแต่จริงๆแล้วมันใช้งานง่ายครับปุ่มต่างๆอาจจะดูเหมือนเอ๊ะมันคืออะไรลองกดดูใช้ได้เลยง่ายดีนะครับแป้น Paddle Shift มีตัวนี้มีเอาไว้ Regen นะครับมือขวาเนี่ยคือลดปริมาตร ความ regen ลงส่วนมือซ้ายเนี่ยก็คือเพิ่มความหน่วงนั่นเองนะครับเกียร์ดีไซน์แปลกดีมาอยู่ใต้นี่นะใต้มือขวาใต้ไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวอยู่ที่มือขวานะเนี่ยแปลก แต่ถือว่าดีนะเดี๋ยวทำความคุ้นเคยกันนิดนึงเดี๋ยวก็ใช้ใช้งานได้นะครับนี่นะวิธีก็แค่หมุนตรงนี้ครับ แล้วก็ถ้าจะจอดก็กด P แค่นี้เองใช้ง่ายเลยปุ่มต่างๆนี่อยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานง่ายหมดนะครับนี่คือเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ auto brake hold มีมาให้ครบๆเลยนะครับตรงกลางเนี่ยเป็นจุดดีไซน์ที่ผมชอบมากคนชอบอนาล็อกอย่างเราเนี่ยครับยังมีปุ่มพวกนี้ไว้ใช้งานแต่จอนี่ก็เป็นจอ touch screen แล้วนะสามารถสัมผัสแล้วก็ใช้งานได้เหมือนแบบจอ touch screen ทั่วไปขนาดอาจจะไม่ใหญ่มากนะแต่ก็เพียงพอต่อการใช้งานแต่ดีตรงนี้แหละที่มันสามารถที่จะอยากปรับอะไรกดตรงไหนคือมันเหมือนเป็น shortcut รวมถึงปิดเครื่องเสียงปรับหรี่เสียงเนี่ยผมยังชินอยู่กับการมีปุ่มถ้าให้เลือกระหว่างมีกับไม่มีผมเลือกมีนี่คือปุ่ม start stop นะเดี๋ยวตอนขับเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังว่ามันสำคัญมากอย่างในอย่างไรนะครับมันสำคัญมากจริงๆนะ นี่ตัวเอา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 ปิดซะปิดซะเอาเอาโดนเนี่ยเป็นระบบสัมผัสนี่ดีแอร์มาไว้ shortcut อย่างนี้ผม happy ผมมีความสุขมีที่ชาร์จแล้วก็ตัวนี้เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้นะครับ พื้นที่ตรงนี้โล่งๆแบบนี้ชอบนะ คือถ้ามาเป็นคู่โอ้โหนั่งกันแบบสบายๆเลยนะครับ ดีไซน์ต่างๆก็ดีงามและถ้าเป็นตัวท็อปอย่างนี้นะครับคุณก็จะได้นี่ด้วยครับหลังคา Panoramic Glass Roof นะครับนี่ติดฟิล์มมาแล้วนะครับหลังคาก็ติดฟิล์มได้นะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นี่ตัวเบาะนี่ให้ดูตัวเบาะก่อนตัวเบาะนะใหญ่หนาแล้วก็ค่อนข้างแข็งแล้วตัวแถบล่างเนี่ยครับ อาจจะต้องเปิดประตูก่อน นี่นะเปิดประตูเพื่อดูแถบล่างตรงนี้นะ เห็นไหมครับ มาเต็มเลยแล้วเป็น เบาะไฟฟ้าปรับได้ มา นี่ และนี่พิเศษเฉพาะรุ่น First Edition นะครับจะมีตัวรองขาแบบนี้ติดมาให้ด้วยนะนี่นี่อันนี้ดีอันนี้อันนี้มีเฉพาะพิเศษเลยแล้วเบาะใหญ่ นั่งสบายคือต่อให้คุณหนักสักร้อย หนึ่งร้อยกิโลกรัมเนี่ยนะก็นั่งได้แบบ สบายอ่ะอ่ะผมอาจจะหนักไม่ถึงแต่ว่าได้สอบถามคุณ แพนเนาะคุณแพนไพฑูรย์พงศ์นะครับถามมาแล้วเขาบอกว่านั่งสบายดีไปตามเขาได้ที่ช่อง Daydream Drive นะผมไปถามมาแล้วเขาก็บอกว่าเขานั่งได้สบายเลยนะครับสำหรับเบาะแบบนี้ส่วนการนั่งทางด้านหลังอย่างที่บอกไว้ครับว่าพื้นที่ระยะฐานล้อเนี่ย สามพัน มิลลิเมตรทำให้เบาะหลังเนี่ยกว้างเลยนะครับสามารถที่จะเอาไปเป็นรถประจำตำแหน่งของผู้บริหารได้รูปทรงอาจจะไม่ได้นะแต่ว่า โดยคุณลักษณะของการใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปทดลองขับกันนะครับ ขออนุญาตเริ่มต้นการขับขี่กันด้วยการวิ่งแบบทางยาวๆอย่างนี้ก่อนเลยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมใช้ Cruise Control อยู่ บอกไว้ก่อนนะ เราแค่ปล่อยมือเพื่อให้คุณดูเฉยๆ ให้รู้ว่าตัวระบบเสริมความเสริมความปลอดภัยที่เขาใส่เข้ามาให้เนี่ย มันทำงานยังไง แต่ไม่แนะนำให้คุณทำนะครับ นี่นะ เนี่ย เห็นไหมผมแค่ละมือนิดเดียวนะ ไม่ได้กุมนะ เขาขึ้นมาเลยว่า keep your hand on steering wheel นะครับ ก็คือให้มาจับ ให้ให้จับพวงมาลัยนะครับ ตอนนี้ผมเซตความเร็วของ Cruise Control ไว้ที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มีคันหน้าระยะห่างเนี่ยเราก็เซตได้นะครับ เนี่ยใช้งานได้ดีตัวระบบรักษารถให้อยู่ในเลนนะครับ บอกเลยว่ามันอยู่กลางเลนจริงๆนะครับ อันนี้ขออนุญาตแซงนิดนึง เราต้องตามคันหน้าหน่อยนะนี่จังหวะกดแซงเนี่ยขึ้นมาเร็วมาก เร็วดีมากๆเลย พุ่งพานพุ่งทะยานมาเมื่อกี้ แปดสิบ นะ ผมกดไปจุดเนี่ย เมื่อกี้ที่คุณเห็นเลยอะทะลุไป หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ อ่า ตอนนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตกลับมาใหม่ ใช้ตัวปุ่ม Multi Function ที่อยู่ในพวงมาลัยเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ ง่ายๆ นี่กดความเร็วสูงสุดไว้ที่ หนึ่งร้อยสิบ เอาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ละกันเส้นนี้ เส้นนี้เรากดแช่ก็จะเพิ่มทีละห้านะครับ คือตัว lane centering อ่ะที่เขารักษารถให้อยู่กลางเลนเนี่ย อันเนี้ยมันจะช่วยให้เราไม่ต้องไปพะวง อ้าว ไม่ไม่ติดฮะอ๋อติดติดติดขออภัย มันเจอคันหน้า เราเซตระยะห่างไว้ไว้ห่างเกินไปนะครับ ไว้ค่อนข้างห่าง มันเลยเบรกไวไปนิดนึง เราก็เลยนึกว่า อ๋อ ระบบหลุด ไม่หลุดนะ ระบบไม่หลุดนะครับ แต่ทันทีที่คุณแตะเบรก ระบบจะหลุดทันที จะหยุดการทำงานทันทีนะครับ ตรงนี้ก็สบายใจได้ ความรู้สึกในการขับขี่ firm ดีแน่นเลยครับ คือเคยขับครั้งหนึ่งแล้วที่ประเทศเกาหลีนะ เจ้า Ioniq ไฟว์ เนี่ย แต่ครั้งนั้นนะก็เรียนกันตามตรงว่ามันขับสั้นมาก แล้วก็รถเนี่ย ความเร็วสูงสุดได้ไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ จริงๆเขาให้เราขับแค่ หกสิบ ด้วย เพราะฉะนั้นเลยแทบไม่ได้รู้อะไรเท่าไหร่ ตัวนั้นเป็นรุ่นพวงมาลัยซ้าย คราวนี้เป็นรุ่นพวงมาลัยขวารองรับการขับขี่ในประเทศไทยนะครับ มาดี มาดีเลยรถมาโทนค่อนข้าง firm แน่นๆ แล้วได้ความนุ่มนะครับ สบายมาก แล้วทุกอย่างเนี่ยใช้งานง่าย ตอนแรกดูเหมือนจะใช้ยาก ปุ่มอะไรก็ไม่รู้ ดูไม่ออก แต่ว่าพอมาถึงพอลองได้ใช้จริงๆ กดกดดู ง่ายเลยครับ ง่ายจริงๆ ไฟเลี้ยวก็คุ้นเคย เพราะว่าไฟเลี้ยวจะอยู่ที่มือขวานะครับ แล้วใหญ่อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะ ถ้าเราจับพวงมาลัยแบบถูกต้องนะ คือจับในทิศที่ หกนาฬิกากับ เก้านาฬิกาแบบนี้ แล้วปลายมือของเราเนี่ยฮะ นิ้วของเราเนี่ยมันจะมาอยู่ตรงกับตัวแป้นไฟเลี้ยวพอดีนะครับ แล้วการควบคุมไฟก็อยู่ที่ตัวตัวแป้นนี้ด้วยนะ เนี่ยจะเปิดจะปิดไฟจะอะไรอย่างเงี้ยครับ ได้หมดเลย ถ้าเราจี้คันหน้ามากเกินไป ระยะห่างที่เราที่เราเซตเอาไว้เนี่ย มันจะมีระยะห่างอยู่ทั้งสิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ อันนี้ผมเซตไว้เอาแค่หนึ่งพอ มันจะได้ใกล้คันหน้านิดนึงพวงมาลัยย้ำอีกครั้งต่อให้เปิดระบบขับขี่อัตโนมัติ หรือระบบ Adaptive Cruise Control เนี่ย ก็ขอให้ จับพวงมาลัยเอาไว้นะครับ เพราะว่าไม่ว่ายังไงก็ตามคุณต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อบุคคลภายนอกนะครับ อันนี้เขาเลี้ยวให้เอง เขาเลี้ยวให้เองด้วย ดี ใช้งานได้จริง อ่ะ นี่โอเคนะ นี่ผมไม่ได้ คืออยากปล่อยมือให้ดู แต่ว่ามันก็ดูจะอันตรายไปนิดนึง เวลาจังหวะเลี้ยวอย่างเงี้ยครับ ทุกครั้งที่ตบไฟเลี้ยวนะ กล้องมานะ กล้องเขาดีเลยล่ะ มันจะมีภาพ จากกล้องที่อยู่ตรงหูกระจกหูช้างครับ จะแสดงผลบนหน้าจอตรงนี้ทันทีเลย สบายใจได้ ยิ่งถ้าใช้งานในเมืองนะ จริงๆเราขับผ่านเมืองมาแล้วแต่มันสั้นๆนิดเดียวนะครับ เลยยังไม่ได้ฟีลลิ่งอะไรเท่าไหร่ เดี๋ยวจังหวะเร่งนะ นี่ดูจังหวะเร่งป๊าบ แปดสิบ ขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยขึ้นมาเนียนๆนี่ เจอคอสะพานอ่ะมีมีจึ๊กจึ๊กหนึ่งเหมือนกัน แต่จังหวะลงนี่อยู่เลย ตัวรถเนี่ยเซ็ตมานิ่งดีมาก พละกำลังสูงสุด สองร้อยสิบเจ็ด แรงม้า ขอชมเชยว่าทำผลงานได้ดีเลย เป็น สองร้อย แรงม้าที่ตืดดีมากนะครับสำหรับการใช้งานฟังก์ชันต่างๆครับ นี่ครับ Apple CarPlay เชื่อมต่อผ่านสายนะ ใช้งานได้เลย ใช้ง่ายๆ ไม่ยากเลยนะครับ นี่ ทัศนวิสัยกระจกบานไม่ใหญ่มากนะครับ เป็นรถในคลาสของ Compact แต่มันกว้าง แล้วความยาวต้องใช้คำว่าห้องโดยสารเนี่ยก็กว้าง ทางทางลึกเนี่ยก็ลึกเลยนะครับ ถือว่าดีเลย เป็นรถที่ Compact ไซส์ใหญ่เป็น Full Compact ก็ว่าได้ นี่มี ฟังก์ชันมาครบนะ Blind Spot มาพร้อมกล้องมองรอบคัน แล้วเวลาทุกครั้งที่เราเลี้ยว ตบไฟเลี้ยวเนี่ย มีภาพของเลนถนนมาด้วย โอ้ยชอบเลย อันนี้ดีดีจริง อ่ะ เนี่ย อันนี้คือตัวเตือนนะ คิดว่าน่าจะเห็นกันอยู่นะครับ สมมุติเราตบไฟเลี้ยวแล้วมีรถ อยู่ในมุมอับสายตา เขาจะดึงพวงมาลัยช่วยเราเลยนะ ดึงเตือนแต่ไม่ถึงกับดึงแบบกระชากอะไรแบบนั้น ดึงเตือนว่าเอออย่าอย่าเพิ่งไปมีรถอยู่อะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าผมก็เปิดตัวโหมดเพื่อควบคุมพวงมาลัยไว้นะครับ แต่เขาอะมักจะ อิงซ้ายไปนิดนึง ถ้ากลางเลนเป๊ะไหมไม่เป๊ะนะครับ จะอิงมาทางซ้ายหน่อย บางครั้งบางคราวเนี่ยเราจะรู้สึกว่าอยู่ข้างๆรถใหญ่ปุ๊บเราเสียว อันนี้ผมอะแค่จับพวงมาลัยไว้นะ ผมไม่ได้ control พวงมาลัยนะ เอามือแตะไว้เฉยๆ แล้วก็ไม่ได้บังคับควบคุมให้ ระบบเขาช่วยนะครับ ตัวหน้าปัดพวกเนี้ย ตัวหนังสือตัวเลข ชัดใหญ่ ดูง่ายและ ข้อมูลต่างๆก็มีอย่างครบถ้วนเลย อุ้ย แรงดันลมยางเนี่ยเอ่อแต่ผมเห็นความผิดปกตินิดหนึ่งอ่าอย่างเงี้ยครับสามล้อแรงดันลมยางห้าสิบปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับแต่มีอยู่ล้อหนึ่งเหลือสามสิบห้าอ่ะเดี๋ยวไว้ไปดูกันอันเนี้ยตัวเนี้ย tire pressure อันนี้ดีนะครับยังไงต้องมีนะครับนี่ อันนี้ดูสถานะการขับขี่ และอันนี้ดูระยะทางวิ่งนะครับเราวิ่งมาสามสิบกิโลเมตรแล้วครับขับมาสี่สิบกว่านาทีนะอัตราการกินไฟอยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ด กิโลวัตต์อาวต่อระยะทางหนึ่งร้อยกิโลเมตรจะอยู่ในเกณฑ์เฉลี่ยมาตรฐานนะครับแล้วหลังจากชาร์จมาล่ะ อ๋อ สิบเจ็ดจุดเก้า นะครับแล้วตลอดทั้งชีวิตเขาคือรถคันนี้ฮะ ตั้งแต่ผลิตออกมาเลยนะวิ่งมาแล้ว หนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้า กิโลเมตรนะครับขับไปเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเก้า กิโลวัตต์ต่อระยะทางหนึ่งร้อยกิโลเมตรก็ดีนะถือว่าเป็นตัวเลขมาตรฐานนะครับ สิบเจ็ด กิโลวัตต์อาวต่อระยะทางหนึ่งร้อยกิโลเมตรคิดกันง่ายๆก็คือหนึ่งหน่วยหนึ่งกิโลวัตต์อาวเนี่ยวิ่งได้ประมาณหกกิโลเมตรแบตเตอรี่ หกสิบ กิโลวัตต์อาวก็วิ่งได้ประมาณสามร้อยหกสิบกิโลเมตรอันนี้วิ่งกันจริงๆนะแล้วก็รถไฟฟ้าผมก็จะย้ำทุกคลิปนะมันเหมือนกับรถยนต์ที่ใช้น้ำมันอ่ะคุณกดคันเร่งหนักน้ำมันไหม กินน้ำมันมากกว่ากดคันเร่งเบาใช่ไหมครับใช่รถยนต์ไฟฟ้าก็เหมือนกันครับถ้าเรากดคันเร่งแรง มันก็จะกินไฟมากกว่าการที่เราขับเคลื่อนที่ไปได้แบบช้า อะไรแบบนี้แต่มันจะดีกว่ารถน้ำมันตรงที่ถ้าใช้งานในเมืองแล้วรถติด มันไม่กินไฟครับแต่รถน้ำมันแต่มันกินน้ำมัน นะครับเพราะมันต้องทำให้เครื่องยนต์ติดอยู่นะ นี่ อ่าถึงทางโค้งเดี๋ยวผมให้ดูทางโค้งสั้นๆนี่ทางโค้งแบบไม่มีเส้น ไม่มีเส้น รอด ให้ดูเลยเห็นพวงมาลัยเขาหักเองใช่ไหมครับไม่มีเส้นนะ เนี่ย ถือว่ารอดอยู่นะ อ่า ใช้ได้เฮ้ย ดีระบบช่วยเหลือการขับขี่เนี่ยถือว่าทำงานได้เป็นอย่างดีไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าขนาดไม่เจอเส้นยังรอดนะครับ ยังสามารถที่จะ control รถให้อยู่ในลักษณะของทางโค้งได้อ่ะอ่าอันนี้ผมโอเคเลยนะครับกลับมาต่อกันที่การใช้งานครับเนี่ยเขามีปุ่มไว้ตรงนี้ด้วยไม่ได้ทุกอย่างอยู่บนหน้าจอจอเป็นจอสัมผัสก็จริงนะครับคือเราเนี่ยนะเดี๋ยวให้ดู แต่ว่าโฮมเนี่ยเนี่ยจอนี่ก็จอสัมผัสนะ เห็นไหม นี่แบตเตอรี่เหลือ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับวิ่งได้อีกสี่ร้อยโลนะครับ นี่เอาละ นี่ผมไม่ได้แตะเบรกนะรถเบรกให้เองนะตั้ง cruise control ไว้ให้นะครับ นี่ดูซิว่าจะถึงจุดจุดนิ่งไหมก็เนี่ยฟังก์ชันต่างๆก็ใช้งานไม่ยากครับง่ายๆแบบนี้ครับแล้วชอบตรงที่เขามีปุ่ม shortcut เนี่ยยังมีปุ่มอยู่อย่างเงี้ยผมชอบนะผมยังมีความเป็นอนาล็อกอยู่นะครับกล้องกล้องมานี่ อยากดูว่าข้างหลังเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็กดที่ตัวกล้องนี้ได้นะครับแล้วถ้าจะกลับไป Apple CarPlay ทำยังไง กดไปที่ Apple CarPlay ครับ ง่ายๆแค่นี้เลยครับ ตัว แอร์ก็อยู่ตรงนี้ แอร์เป็นระบบสัมผัสนะครับ ต่อแล้วก็อันนี้ตัว Start Stop ดับเครื่องอะลองป่ะ ลองไหมลองนะ ลองนะ ดูนะ กดป้าบ ขับขับอยู่กด เฮ้ย ได้ด้วย เฮ้ย มันดับเครื่องได้ พี่น้อง มันต้องไม่ได้ มันต้องไม่ได้ มันดับเครื่องได้เอ้ย ดับปุ๊บเป็นเกียร์ว่างปล่อยไหลไปนะครับ แต่ให้รู้ไว้ว่ามันดับได้นะ อย่าตกใจนะ ผมยังตกใจเลยบอกคนอื่นไม่ให้ตกใจ เฮ้ย มันต้องดับไม่ได้นะ อันนี้เกียร์เนี่ย โดยปกติถ้าไหลๆนะ ถ้าไหลๆนะ แล้วถ้าเราจะตบเป็นเกียร์ว่างอะ ตบได้ไหม ได้นะ ตบเป็นเกียร์ว่างปุ๊บนะ เวลาที่เราเบรกอะ มันไม่มี regen มันจะไหล มันจะค่อนข้างยากนิดนึง นี่จังหวะเปลี่ยนเลน เดี๋ยวดูผมจะเปลี่ยนเลนด้วยความเร็วสูงดูบ้าง ปั๊บ ซ้าย อ่ะ ทรงตัวดีนะ ขวา นี่ โยกทีเดียวอยู่ มีการโยนอยู่ อยู่บ้าง แต่ไม่ถึงกับแย่ คือเอาอยู่ balance ตัวรถดี ตัวรถสมดุลดีครับ อัตราเร่ง ก็ดี เบรก เอาอยู่ครับ เบรกดีเหมือนกัน คือถ้ารถมาแรงแล้วเบรกไม่อยู่นี่ก็ไม่ดี ช่วงล่างเนี่ยเขาเซ็ตมาค่อนข้างมาในโทนที่ firm แล้วก็แน่นนี่เจอรอยต่อถนน เสียงมีนะ แต่เงียบแต่น้อยอ่ะเนี่ยเนี่ยน่าจะพอได้ยินกันอยู่เนาะ เสียงเจอกับถนนคอนกรีตแล้วเนี่ยมาเป็นถนนลาดยางนะครับ จังหวะการเปลี่ยนเลนว้าบนี่เห็นการโยนตัวของผมใช่ไหมครับ ไปครับ เป็นรถสไตล์ Hot Hatch ได้ ไม่ถึงกับแรงมาก ไม่ได้แรงเวอร์ ก็ สองร้อย แรงม้า รถขับสนุกคันหนึ่งเลยทีเดียว ทรงตัวดีด้วย ถ้าเดินทางยาวๆเนี่ย แต่ถ้าขับแบบนี้ผมว่าอัตราสิ้นเปลืองน่าจะ น่าจะแย่ คิดว่านะ แต่ตอนนี้อัตราสิ้นเปลืองดีนะ ขับไม่ช้านะ ความเร็วที่เราใช้อยู่อยู่ประมาณ หนึ่งร้อย บวกลบประมาณไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ด้วยความที่แบตเตอรี่เขาอยู่ข้างล่างตรงนี้ครับ มันทำให้จุดศูนย์ถ่วงต่างๆดี Center of Gravity ตัวจุดศูนย์ถ่วงเนี่ยก็อยู่ต่ำ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราขับด้วยความเร็วสูง เวลาที่เรา เนี่ยครับ เปลี่ยนเลนอย่างเงี้ยครับ ตัวรถมันจะไม่ค่อยโยก ไม่ค่อยโยน มีวุบวับจังหวะบ้างนะครับ แต่ไม่ไม่แย่เลย ถือว่าช่วงล่างทำมาได้ดีเลยครับ มาในโทนนุ่มแต่ firm นุ่มแน่น นุ่มแน่น อยากพูดถึงเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าครับ เนี่ยหลายคนก็กลัว หลายคนกังวล ถ้าจะใช้งานยาวๆเนี่ย มันจะมีค่าใช้จ่ายทั้งค่าแบตค่าประกันภัยอะไรมาเยอะ หรือถ้าบางทีเราเกิดแจ็คพอตขึ้นมาอ่ะ ก็พูดกันตามตรง คือมันมีอยู่แล้วทุกแบรนด์ทุกยี่ห้ออยู่แล้ว อาจจะมีรถ ที่เกิดความเสียหายเกิดเกิดความบกพร่อง รวมถึงบางทีถ้าซื้อมาแล้วขายต่อ โอ้ไม่รู้ว่ามันจะขายได้เท่าไหร่ กังวลอะไรแบบนั้น แนะนำอย่างนี้ครับ ลองเช่าใช้ดูก่อน ชอบไม่ชอบคันไหน เราเปลี่ยนได้ รวมถึงถ้าเกิดรถมันเสียหรือเกิดแจ็คพอตที่เราผู้ให้เช่าเขาก็จะมีหน้าที่รับผิดชอบแทนเรานะ เขาจะต้องหารถมาให้เราใช้ได้ โดยที่ เราไม่ต้องไปคำนึงเลยว่าเออรถฉันจะซ่อมเสร็จเมื่อไหร่อะไรมันเสีย อันนี้ใช้วิธีการเช่าใช้ทดลองใช้ดูก่อนได้ เพราะนี่เป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านทางเทคโนโลยีนะครับ นี่นะพอวิ่งด้วยความเร็วสูงๆนะครับ เสียงลมมา แต่ถ้าต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ดีเลย เนียนเลย เสียงลมปะทะแทบจะไม่มีด้วย เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ มานิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยก็ยังไม่มีนะ เนี่ยเรียบๆเนียนๆยิ่งเจอถนนดำแบบนี้ เสียงยางบนถนนก็ไม่มี คือช่วงนี้ผมก็ขับรถไฟฟ้ามาค่อนข้างเยอะ ถ้าเจอถนนดีๆนะ รถไฟฟ้านี่คือแบบสบายในการขับขี่มากครับ กลับมาขับแบบ ชิลๆแล้วนะ ขออนุญาตขับแบบชิลๆ เครื่องเสียงที่ใส่เข้ามาให้ก็กลางๆนะ ตามราคา นะครับ ไม่ได้ เลิศอะไรขนาดนั้นนะครับ ยังไม่ขนาดนั้น ก็กลางๆ แต่ก็ไม่ได้แย่ เป็นความชอบส่วนตัวของแต่ละบุคคลเลย ติดใจเรื่องของการที่ เราดับเครื่องได้นะ ถ้าขับด้วยความเร็วเนี่ย อันนี้น่ากลัวจริงๆ มันจริงๆมันต้องมีการ cancel นะ แล้วถ้าเป็น P ล่ะดูนะ ขออยู่เลนซ้ายดีกว่าเสียวอ่ะ ใจคอไม่ดี ปิดระบบอื่นๆก่อนไปก่อนดีกว่า ไปอยู่เลนซ้ายดีกว่า <laughs> อ่านะ ความเร็วอยู่ประมาณเจ็ดสิบนะครับ กดจะ จะ อ่า อ๋อ ไม่ได้ เขาขึ้นเตือนเลยว่าไม่ได้ปะ drive mode เปลี่ยนหน่อย อยู่ตรงนี้ เปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตดูซิจะเป็นยังไงบ้าง เมื่อกี้ผมขับทั้งหมดที่คุณดูมาคือโหมด normal นะครับ ไปกันครับ โหมดสปอร์ต นี่ ไป ขออนุญาตต้องเปลี่ยนเลน คันเร่งไวขึ้น ตอบสนองทันใจดี มาหน้าปัดเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ ตัวอักษรต่างๆเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ ผม ลองครับเปลี่ยน ขวา ไปครับ กระฉับกระเฉงขึ้นครับสำหรับโหมดสปอร์ต รวดเร็วทันใจวิธีเปลี่ยนโหมดก็ง่ายๆแบบนี้ดีจัง กลับมาที่ Eco Eco นี่ก็กดไม่มา คือสมมุติถ้าเราใช้แรงกดประมาณหนึ่งมันจะพุ่งพลาดเลยสำหรับ เจ้าโหมดสปอร์ต แต่ถ้าเป็นโหมด Eco เนี่ย คุณกดไประดับ ห้า ยังไม่พุ่งเลย เกินครึ่งครึ่งหนึ่งของคันเร่งแล้วเนี่ย นี่ผมกดสุดนะ ค่อยๆไหลขึ้น อ่ะ นี่คือโหมด Eco โหมด Eco ไม่จำกัด จะบอกว่าไม่จำกัดก็ไม่ได้ เราไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจำกัดหรือเปล่า แต่เท่าที่รู้ตอนนี้ทะลุไปเยอะๆก็ไม่เป็นไร ก็ยังไหลกันมาได้ แต่ว่ามันจะไม่พุ่งเท่านั้นเองนะครับ พอขับด้วยความเร็วสูงๆแล้วเนี่ยตัวเลขอัตราสิ้นเปลือง โหดขึ้นมาทีเดียว ค่าเฉลี่ยนะ จากที่ผมขับมาแล้วคุณดูมาเนี่ย ตอนนี้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสอง กิโลวัตต์อาวต่อระยะทาง หนึ่งร้อย กิโลเมตรครับ แล้วถ้าอยากเช่า Ioniq ไฟว์ เช่าที่ไหน สมมุติอยากลองขับอยากเนี่ยนะฮะ เราจะเช่าใช้สัก สาม วัน ห้า วันอะไรอย่างงี้ หรือ เจ็ด วันก็ได้นะ เช่าที่ไหน รู้ไหม ใช่ครับ ev มี ev มีมีให้เช่านะครับ และเราก็มาถึงจุดหมายปลายทางที่แรกครับ ดูการใช้พลังงานของเราครับ ขับมา หนึ่งชั่วโมง สี่สิบ นาที ระยะทางวิ่งไป เก้าสิบหก กิโลเมตร ค่าเฉลี่ยในการใช้ไฟครับ สิบหกจุดหก กิโลวัตต์อาวส์นะครับ ไฟเนี่ยมีมา เก้าสิบแปด ใช้ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิ่งได้ ร้อย โลนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วิ่งได้ ร้อย โล เฮ้ย ดีอ่ะ อ่ะ ขับมาได้เร็วมากนะครับ ยกเว้นบางช่วงบางตอนที่ผมแอบนะครับ แอบทำความเร็วสูงสุด ตันที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ บอกไว้ตรงนี้อย่าไปทำเล่นกันนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการทดลองขับในวันนี้นะครับ นี่ มาดูตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองกัน นี่ครับ วันนี้ผมขับไปทั้งสิ้น สองร้อยกับเจ็ด กิโลเมตร เฉพาะเฉพาะช่วงแรก เอ๊ะ ใช่ไหมใช่ทั้งหมดนะ after recharge นะ แปด ชั่วโมงในการขับนะครับ อัตราการใช้ไฟ สิบแปดจุดแปด กิโลวัตต์อาวต่อระยะทาง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ก็อยู่ประมาณ ห้า กิโลเมตรกว่าๆนะครับ และตัวเลขสำคัญอยู่ที่นี่ครับ ไฟเหลืออยู่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมวิ่งไป สองร้อยเจ็ด กิโลเมตร ก็เท่ากับวิ่งไปประมาณ ห้าสิบ นิดๆนะครับ ช่วง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย วิ่งได้ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรนะครับ ก็ง่ายๆว่าตีกลมๆก็คือนี่เลยวิ่งได้ประมาณเกือบเกือบ สี่ร้อย กิโลเมตรนะ กับการขับแบบทางยาวๆ ใช้ความเร็วสูงนะครับ ไม่ได้ใช้ความเร็วต่ำนะ ก็ถือว่าโอเคเลย happy มีความสุขกับการใช้งานเจ้าตัว ioniq ไฟว์ คันนี้นะครับ ถือว่าเป็นรถขับสนุก และอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกเลยนะ ก็คือเรื่องของเหล็กนะครับ เหล็กที่สร้างรถคันนี้คือเหล็กที่ Hyundai Steel เป็นคนผลิตเองนะครับ ก็จะได้คุณภาพมาตรฐานที่เรียกว่าเหนือกว่าแบรนด์อื่นๆนะครับ เพราะเขาเลือกใช้เหล็กที่เกรดดีกว่า เขามีโรงงานถลุงเหล็กเป็นของตัวเองครับ